มายังงานยังไงไม่รู้จัก
เอารถมา
แล้วมายังไงเอารถมาแล้วขามาไม่รู้ได้ยังไงว่าวัดท่าเกวียน
นอนหลับมา
หลับมาแล้วใครขับ
หลับมาตลอดทางเลย
แล้วใครขับรถมา
ขับเอง
อ้าว ขับเองแล้วจะมาถึงงานได้ยังไงเล่า
โอ้โห
แล้วบอกว่าหลับอะไรเนี่ยฮะเป็นอะไรปะเนี่ย
ไม่เป็นอะไรจ้ะไม่เป็นอะไรจ้ะเนาะ ฟังนะจ๊ะฟังเนาะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะเขาก็ข่าวข่าวเนี่ยเขาก็ออกทุกวันเลยว่าถ้าเราง่วงเนี่ยเราห้ามขับรถเป็นเด็ดขาดเพราะว่าเราจะหลับใน
มันอันตราย
หลับในก็อันตรายอะสิ
ก็ใช่ไง
ก็ใช่ไง
แล้วไปขับอะไรหลับมาเนี่ย
ก็ออกจากบ้านมาแล้วขับรถมาออกจากบ้านมาปกติเลยทีนี้โอ้ครึ่งทางแล้วง่วงอะสิ
อืม อืมใครตดอ่ะ
อีดงหาว กูบอกแล้วเวลาขี้ให้ล้างตูด
อะไรอ่ะ
ทำอะไร
ทีนี้
หัวเราะ
ทีนี้เราออกมาเราก็ง่วงไง
ใครง่วง
เราง่วงเราขับเองเราก็ง่วงไงทำไงอ่ะ
ก็
ก็ต้องมางานอ่ะ
ให้คนอื่นเขาขับสิ
มาคนเดียว เราก็ป๊อก
ป๊อกกับพ่อกูอีดง
ใช่ไม่ใช่หมายถึงหลับป๊อกมา
หลับหลับหลับ
คอป๊อก
พอป๊อกแบบนี้ เราก็หลับ นี่หลับเลย
แล้วรถอ่ะ
เราก็วิ่งไปสิ
เฮ้ย
อ่ะแล้วมึง
แล้วก็ไปนี่มือจับพวงมาลัยอยู่
กูรู้แล้วมันจะไปยังไงแล้วมึงหลับอ่ะ
ใช้หัวใจนำทาง
ใช้ใจนำทาง
ใช่แล้วทีนี้พอถึงงานใช่ไหมพอถึงว่าท่าเกวียนปุ๊บเราก็ตื่น นี่กูก็ตื่นปุ๊บแบบนี้
เฮ้ย
ทีนี้ปลอดภัยแล้ว
เออ
ทำไมถึงปลอดภัยล่ะ
เพราะว่าเราหลับข้างนอกเราไม่ได้หลับข้างใน นี่หลับตาแบบนี้
มึงใช้ใจนำทาง
อืม
อืม
อีกหน่อยก็ใช้ผ้านำทางกับมึงอะ